การกู้ยืมเงินด้วยระบบ Decentralized หรือระบบที่ไม่มีคนกลาง คือการใช้ Smart Contract สำหรับ DeFi ซึ่งย่อมาจาก Decentralized Finance ซึ่ง DeFi ก็คือการทำธุรกรรมต่างๆ ด้านการเงินเหมือนที่ธนาคารทำ แต่ใช้โค้ดคอมพิวเตอร์แทน โดยไม่ต้องมีองค์กรหรือธนาคารใดๆเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างนะคะ การขอกู้เงินจากธนาคาร หากกวินต้องการกู้เงิน หนึ่งแสน บาท กวินไปที่ธนาคาร เซ็นเอกสารโดยเอาบ้านค้ำประกัน ธนาคารให้เงินกวินมา โดยมีเงื่อนไขคือ กวินจะต้องชำระเงินพร้อมดอกเบี้ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ภายใน สาม เดือน หากไม่ตรงตามนี้ ธนาคารสามารถยึดบ้านของกวิน และนำไปขายทอดตลาดได้ ถึงตรงนี้เราต้องเข้าใจระบบธนาคารนะคะ เงินที่ธนาคารให้เรากู้นั้นไม่ใช่เงินของธนาคาร แต่เป็นเงินของลูกค้าคนอื่นที่ฝากไว้กับธนาคาร หรือเงินจากที่ธนาคารนำไปทำกำไรมาค่ะ เราสามารถทำการกู้ยืมแบบนี้ได้เช่นกัน แบบไม่จำเป็นต้องมีธนาคารเป็นตัวกลาง เมื่อใช้ Smart Contract ยกตัวอย่างนะคะ หากกวินมี ห้า บิตคอยน์ และมีเรื่องต้องใช้เงิน แต่ไม่อยากขายเหรียญบิตคอยน์ของตัวเอง และ หนึ่ง มี หนึ่งแสน ยู เอส ดี ที ซึ่งหนึ่งเองต้องการใช้เงินนี้เพื่อสร้างกำไร กวินและหนึ่งก็ได้ตกลงกู้ยืมกัน หนึ่ง ให้กวินกู้ หนึ่งแสน ยู เอส ดี ที ระยะเวลา สาม เดือน เมื่อครบกำหนด กวินต้องจ่ายต้นพร้อมดอกเบี้ยคืนหนึ่งในจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ยู เอส ดี ที เราสามารถเซต Smart Contract ที่จะเก็บเงิน ห้า บิตคอยน์ของกวินไว้ และเก็บ หนึ่งแสน ยู เอส ดี ที ของหนึ่งไว้ แล้วนำไปให้กวิน ถ้ากวินคืนเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ให้กับ Smart Contract ภายใน สาม เดือน Smart Contract จะคืนเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ให้หนึ่ง และคืน ห้า บิตคอยน์ที่เก็บไว้กลับไปให้กับกวิน แต่ถ้าหากว่ากวินไม่สามารถชำระเงินคืนมาที่ Smart Contract ภายใน สาม เดือนตามที่ตกลง Smart Contract จะขาย ห้า บิตคอยน์ของเขาเป็นเงิน ยู เอส ดี ที และส่งคืน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ให้กับหนึ่ง กวินจะเสียบิตคอยน์ไป เพราะว่าไม่ได้ทำตามเงื่อนไขที่ตกลงไว้ค่ะ จะเห็นได้ว่า Smart Contract นั้นได้จำลองระบบการกู้เงินที่มีหลักประกัน แต่ไม่ต้องมีธนาคารเป็นตัวกลาง ในเรื่องนี้หนึ่งสามารถทำกำไรได้เอง ซึ่งตามปกติแล้วเมื่อเราฝากเงินไว้กับธนาคาร ธนาคารนำเงินเราไปให้คนอื่นกู้ ธนาคารเก็บดอกเบี้ยไว้เกือบทั้งหมด และให้กำไรเราคืนเป็นจำนวนเพียงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น และจากการที่ทุกอย่างเขียนโดยโค้ดคอมพิวเตอร์ และสินทรัพย์ได้ล็อกใน Smart Contract กวินและหนึ่งไม่จำเป็นต้องเชื่อใจกันและกัน และไม่ต้องรู้จักกันด้วยซ้ำ ก็สามารถทำการกู้ยืมเงินกันได้ค่ะ วิดีโอนี้เป็นเพียงตัวอย่างให้เข้าใจว่า Smart Contract เป็นเพียงโค้ดที่สามารถจัดการธุรกรรมได้ หากตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ Smart Contract สามารถทำให้ระบบ Decentralized หรือระบบการกระจายอำนาจโดยไม่ต้องมีคนกลาง มี DeFi Decentralized Finance เด็กซ์ Decentralized Exchange และ DApp Decentralized Application บนบล็อกเชนได้ จากการพัฒนาของเทคโนโลยีนี้ ผู้คนยังคงค้นหาสิ่งใหม่ๆ และการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี Smart Contract